อ่ะก็ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนในคาบคอมพิวเตอร์ครับ
นักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่ะเชิญนั่งลงครับ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่ะในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยเนาะในหัวข้อของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเนาะ โดยเรื่องนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนักเรียน อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตก็คือการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียง โดยอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย ก็คืออย่างเช่นหนึ่งการถ่ายรูปคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอย่างเช่นเราไปถ่ายรูปเพื่อน ที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยโดยไม่รับอนุญาต สองก็คือการคัดลอกผลงานผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาตอย่างเช่นการลอกงานลอกผลงานต่างๆที่เขาไม่เป็นลิขสิทธิ์หรือว่าเขาไม่เผยแพร่เนี่ยเราก็ไป ขอโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย ก็ถือเป็นการอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าการเผยแพร่ภาพนิ่งคลิปวิดีโอลามกอนาจารเนาะ หรือว่าข้อมูลนำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นมาเผยแพร่หรือว่านำมาบอก การเจาะระบบทำลายเครื่องคอมพิวเตอร์ของคนอื่นการส่งไวรัสเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคนอื่น หรือว่าการเจาะระบบทำลายลบข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคนอื่น ก็ล้วนเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนาะ โดยนักเรียน อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยที่ก่อในโรงเรียนหรือว่าอาชญากรรมภายในโรงเรียนเนี่ย ที่เราส่วนใหญ่จะเป็นเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการเนาะของพวกเราในชั้นเรียนเนี่ย ก็คือการใช้โทรศัพท์ที่ผมเห็นบ่อยๆนะการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเพื่อนกำลังทำกิจกรรมต่างๆโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมันถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเขาอย่างเช่น นายแม็กเนี่ย กำลังขัดห้องน้ำเลยล้างห้องน้ำอยู่เนี่ยมูไปถ่ายแอบถ่ายเนี่ยว่ามูกำลังอยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการผิดหลัก ก็คือเป็นการก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนเนาะก็คือถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตหรือบางทีเพื่อนเนี่ยกำลังหาวนอนอยู่มูกำลังอาปากอยู่แล้วมูไปถ่ายฉากมูกำลังหาวเนี่ย ก็ถือเป็นการก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนเหมือนกันเนาะเพราะเพื่อนไม่รับอนุญาตถ้าเขาขอให้ลบเราก็ต้องลบเนาะประมาณนี้ โดยนะคุณจะพาไปทีละเรื่องเนาะก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์ก่อนหัวข้อแรก การละเมิดลิขสิทธิ์คืออะไร ก็คือการนำผลงานของคนอื่นไปคัดลอก โดยนำไปเผยแพร่เนี่ยโดยไม่รับอนุญาตคุยยกตัวอย่างก็คือ สมมติมิวสิกทำงานขึ้นมาหนึ่งชิ้น และพอดีเนี่ยพอมิวสิกทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนเอางานของมิวสิกเนี่ยเอาไปลอก หรือว่าเอาไปให้คนอื่นดูเนี่ยโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานของมิวสิกใช่ไหมเพราะว่าผลงานของมิวสิกก็คืองานที่มิวสิกสร้างขึ้นมา ถ้าคนอื่นเอาไปลอกหรือเอาไปเผยแพร่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เนาะ ต่อมาก็คือ การแพร่ภาพลามกอนาจารผ่านทางออนไลน์ นักเรียนก็คือการใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เนี่ยเผยแพร่ภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวที่เป็นสื่อลามกต่างๆ ถ้าใครมีในเครื่องหรือมีในครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรรมทางการออนไลน์เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องลบทิ้ง ประมาณนี้ ต่อมา ก็คือการก่ออาชญากรรมทางการเงินพวกนี้รู้จักธนาคารไหมแอปธนาคาร
รู้จั
อ่ารู้จัก
ก
แอปธนาคารมันต้องใส่รหัสก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเข้าสู่แอปอ่า
ใช่
ทุกคนก็จะมีรหัสของตัวเองที่เราสามารถจดจำได้นักเรียนเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ อาชญากรรมทางข้อมูลทางการเงินเนี่ยเช่นเราอาจจะไปรู้เงินเก็บของคนนั้นคนนี้อันนี้ไม่ควรก็คือไปแอบดูจำนวนเงินของคนอื่นไปแอบดูรหัสของคนอื่นนี่เขาเรียกว่าอาชญากรรมทางการเงิน สิ่งแบบนี้เราควรทำในที่ลับตาคน เนาะก็คือถ้าเราจะดูจำนวนเงินของตัวเองเนี่ยก็แอบเราไปแอบดู หรือว่าเราจะเข้ารหัสแอปธนาคารต่างๆเนี่ยก็ควรจะเข้าโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ เนาะประมาณนี้ ต่อมาก็คือการเจาะระบบอ่าการเจาะระบบโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะส่งไวรัสเข้ามาผ่านทางส่วนใหญ่จะเป็นสายเน็ตหรือว่าวงแบนเน็ตต่างๆเนี่ย เราเคยใช้เน็ตใช่ไหมนักเรียนเปิด hotspot เนี่ยเปิดเน็ตเคยเปิดเน็ตใช่ไหมเคยไปใช้เน็ตของคนอื่นไหมของเพื่อนของใครของโรงเรียนอ่าเคย ก็คือส่วนใหญ่การเจาะระบบนักเรียนมันจะมาตามสายอินเทอร์เน็ตที่เราไม่รู้จักบางคนเขาอาจจะเปิดเน็ตทิ้งไว้เพื่อรอดักเหยื่อนักเรียน หรือดักคนเนี่ยที่มาใช้เน็ตฟรีของเขาเนี่ยเพื่อที่เขาเนี่ยจะเข้าถึงข้อมูลของแบบของคนอื่นโดยจะผ่านทางสายเน็ต โอเคไหม อันนี้ก็คือเขาสามารถเจาะระบบผ่านทางเน็ตเราได้ถ้าใครไปเห็นอินเทอร์เน็ตเปิดไว้ฟรีเนี่ยก็ไม่ควรจะเข้าไปใช้งานเนาะก็อาจจะมีอะไรในการแลกเปลี่ยนเพราะของฟรีเนี่ยไม่มีในโลกเนาะ ก็ต้องหาอะไรมาแลกเปลี่ยนเรานั่นแหละไม่เปิดให้ฟรีๆหรอก ประมาณนี้ อ่าต่อมาก็คือการก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์นักเรียน อย่างเช่น พวกเราเคยเล่นเกมใช่ไหมหรือว่าเข้าเว็บต่างๆพวกเราเคยเห็นโฆษณาในเว็บต่างๆไหมนักเรียน
เคย เค
อ่า
ยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น ไม่ถือว่าเป็นการก่อการร้ายมันคือเป็นการโปรโมทก็แล้วกันให้เราคลิกโฆษณาเพื่อให้เขาได้รับผลประโยชน์ แต่หนักกว่านั้นก็คือเป็นการก่อการร้ายคือเราเผลอคลิกเข้าไป เขาอาจจะลบข้อมูลเราในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเขาอาจจะเข้าถึงรหัสผ่านโปรไฟล์ต่างๆของเรา ถ้าเราพลั้งเผลอไปคลิกพวกเว็บต่างๆอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยประมาณนี้เนาะ ต่อมาไปสู่แนวทางการป้องกันนักเรียน ในปัจจุบันเนี่ยอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมันเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายเนาะ ใครๆก็มีโทรศัพท์มือถือ ใครๆก็มีคอมพิวเตอร์แล้วสมัยนี้ เพราะฉะนั้นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเราจะมีวิธีการป้องกันดังนี้นักเรียน ตัดสัญญาณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังใช้งาน อันนี้พวกเราครูสอนมาแล้วเนาะ ถ้าใครเห็นเน็ตฟรีเน็ตอะไรเนี่ยก็ไม่ควรไปใช้งาน หรือว่าตอนเราเปิดอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ควรจะปิดไว้ตอนไม่ใช้เนาะ ไม่ให้มันเชื่อมอัตโนมัติ หรือว่าสองดาวน์โหลดข้อมูลไฟล์เอกสารจากแหล่งที่เชื่อถือ พวกเราเคยโหลดเกมหรือโหลดอะไรในเครื่องโทรศัพท์ไหม
เคยค่ะ
เคย เราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ที่สิ่งที่เราโหลดเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม บางทีเราอาจจะเห็นเป็นแอปเกม เป็นแอปต่างๆนานา โหลดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นไวรัส เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยว่ามันน่าเชื่อถือไหม สามก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนเว็บไซต์ต่างๆ เช่นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อ่ะพวกเรามี Facebook ไหมพวกนี้
มี
อ่า
ค่ะ
เราตั้งชื่อไง ใช้ชื่อจริงไหม มีใครใช้ชื่อจริงยกมือสิ อ่า อ่ะครูแนะนำนะนักเรียน เอามือลง อ่ะในเฟซหรือว่าในสื่อสังคมออนไลน์ เราไม่ควรจะใช้ชื่อจริง เพื่อป้องกันการตามตัวจากคนที่ไม่ประสงค์ดี เนาะ บางคนเขาอาจจะมาเล็งเป้าหมายเราเนี่ยว่าเขาจะมาดูคนนี้หรือว่ามาเป็นเบื้องหลังเรา ว่าเขาจะมาดูเราว่าเราอยู่ที่ไหนยังไงหน้าตาเป็นยังไง เขาอาจจะค้นตามชื่อจริงเรา หรือบางทีเขาอาจจะค้นตามหน้าตา แล้วเขาจะรู้ชื่อจริงเรา เพราะฉะนั้นชื่อจริงเนี่ยไม่ควรจะเผยแพร่ในโลกอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปเปลี่ยนชื่อซะเนาะ ให้เป็นชื่อในโลกออนไลน์ ชื่อว่าหยังก็ได้ ประมาณนี้ ต่อมาก็คือการตั้งรหัสผ่านนักเรียน รหัสผ่านควรให้คนอื่นรู้ไหมนักเรียน ควรไหม ไม่ควรเนาะรหัสผ่าน รหัสผ่านควรจะรู้แค่ตัวเราเอง แล้วก็คนอื่นเนี่ยไม่ควรจะรู้ โดยรหัสผ่านเนี่ยควรจะมีระดับความยาก ก็คือควรจะตั้งให้มันยาก แต่ว่าต้องจำให้มันง่าย มันจะสวนทางกันก็คือตั้งให้ยากแต่ต้องจำง่าย เนาะ อันนี้คือการหลักการตั้งรหัสผ่าน ตั้งให้ยากแต่จำให้ง่าย นี่คือหลักการตั้งรหัสผ่าน แล้วก็สุดท้ายก็คือ ห้า การตรวจสอบว่ามีโปรแกรมป้องกันไว้พร้อมใช้งานไหม ส่วนใหญ่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนเนี่ยครูม่อนได้ตั้งโปรแกรมที่มันป้องกันพวกแอปต่างๆ ที่มันเด้งขึ้นมาหรือว่าป้องกันไวรัสไว้เบื้องต้นแล้ว เผื่อป้องกันเราเนี่ยเข้าสู่เว็บแปลกๆแล้วมีไวรัสเข้ามาเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์คุณเนี่ยก็สามารถป้องกันได้ แต่ว่ามันไม่ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเห็นเว็บอะไรแปลกๆก็ไม่ควรจะคลิกเข้าไปเนาะ ประมาณนี้ ก็คือ ข้อหก ไม่ออกไปพบเพื่อนที่ไม่รู้จักในโลกอินเทอร์เน็ตอ่ะพวกเรามีเพื่อนเยอะใช่ไหมในสื่อสังคมออนไลน์ มันจะมีเพื่อนที่รู้จักแล้วก็เพื่อนที่ไม่รู้จักในปัจจุบัน ถ้าเราไปเจอเพื่อนที่ไม่รู้จักนักเรียนไม่ควรที่จะนัดเจอเขาอาจจะเป็นใครก็ได้นักเรียนที่เราเขามานัดเจอเรา อาจจะเป็นรถตู้จับเด็กก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนเราที่ไม่รู้จักมานานก็ได้ อันนี้เราก็รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ เราก็ไม่ควรนัดพบเขา แล้วก็สุดท้ายก็คือแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองกรณีการถูกกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ อ่ะ เอาพวกเราเล่น Facebook เนี่ยเราเคยโดนด่าไหม
ไม่ค่ะ
โดนไหมเคยไหม
ไม่ค่ะ
เอาบางคนอาจจะเคยโดนด่าโดนว่าให้ในโลกอินเทอร์เน็ตเพราะว่าเขาไม่รู้หน้าเราเนี่ยเขาอยู่ดีๆก็เข้ามาด่าเราเนี่ย ก็คือการบูลลี่หรือว่าการถูกกลั่นแกล้ง เราก็ไม่ต้องไปสนใจหรือว่าไปปรึกษาคุณครูปรึกษาพ่อแม่ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็เหมือนเราพูดอยู่ พูดในชีวิตประจำวันก็มีคำด่ามีคำชม มีคำต่างๆนานา เราก็ไม่ต้องเอาไปใส่ใจเนาะสำหรับเรื่องพวกนี้ อ่ะต่อมาอ่ะทุกคนได้ใบงานมายัง
ได้
อ่าได้มาแล้วเนาะ อ่ะครูจะให้พวกเราทำใบงานเนาะเป็นใบงานอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะหน้าแรกหน้านี้เนาะให้เราอธิบายว่า อ่ะข้อนี้เนี่ยเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตหรือไม่เขาบอกว่าเป็นก็เขียนว่าเป็นไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นเนาะ ลองทำดู อ่ะครูจะลองถามทีละคนถ้าทำเสร็จแล้วให้เวลาทำห้านาที
ผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
รู้เสร็จแล้วค่ะ
แล้วครับ
อ่าใครเสร็จแล้วดูซิ
ผมครับผมเสร็จแล้วครับ
อ่าเอสนะครูลองอ่านข้อหนึ่งก็แล้วกันเขาบอกว่า ลงโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อเข้าถึงรหัสผ่านและข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นเป็นไหม
เป็นอาชญา
อ่าเป็นอาชญากรรมอ่าอีกข้อหนึ่งก็แล้วกัน ถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อนตอนหลับแล้วเผยแพร่ลงเว็บไซต์โดยไม่รับอนุญาตเป็นไหม
เป็นครับ
อ่าเป็นเดี๋ยวผมหาอีกสอง คนอื่นสิ อ่าโฟก็แล้วกันโฟ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของผู้อื่นแล้วนำมาตัดต่อเป็นคลิปตัวเองเป็นไหมอาชญากรรม
เป็น
อ่าเป็น ไปอีก
ผมผมไปแล้วครับ
อ่า สร้างเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกลวงผู้ใช้กรอกข้อมูลส่วนตัวหรือหมายเลขบัตรเป็นไหม อ่าเป็น อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหน้าที่หนึ่ง ต่อมาหน้าที่สองนักเรียน อ่าหน้าที่สองหน้านี้ก็คือ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นการป้องกันอาชญากรรมอินเทอร์เน็ตไหม อ่าเรารู้แล้วใช่ไหมว่าไหนเป็นอาชญากรรม เราก็ต้องมาดูว่าข้อไหนเป็นวิธีการป้องกันไหม ถ้าข้อไหนเป็นก็บอกว่าเป็นวิธีการป้องกัน ข้อไหนไม่เป็นก็บอกว่าไม่เป็นวิธีการป้องกัน อ่าดู อยากจะออกมาถามเหมือนเดิม ให้เวลาทำห้านาที ให้เวลาทำห้านาที รอเพื่อนเสร็จก่อน ใครเสร็จแล้วอ่านโจทย์เร็ว ดูไว้ข้อไหนเป็นแนวทางป้องกันไม่เป็นแนวทางป้องกัน ไหนใครเสร็จแล้ว
แล้ว
เอาแม็กก็แล้วกันเดี๋ยวแม็กมาเนี่ย มาอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอาสักข้อหนึ่งก็แล้วกัน อาจารย์โจทย์ให้ ตั้งรหัสผ่านที่จำได้ง่ายและบอกรหัสผ่านให้ผู้อื่นเผื่อกรณีลืมรหัสผ่านจะได้สอบถามผู้อื่นได้เป็นการป้องกันไหม
ไม่
อ่าไม่เป็นเนาะการป้องกันอ่าเชิญ เอาเอสมาที่เอส สักข้อแบ่งกันคนละข้อสองข้อ อ่าเพื่ออ่านโจทย์ให้ เอสเอาข้อไหนดีข้อสองเนี่ยละ กำหนดให้มีการระบุตัวตนก่อนเข้าใช้งานเช่นรหัสผ่านตรวจสอบเสียงเพื่อป้องกันบุคคลอื่นมาใช้งานคอมพิวเตอร์โดยไม่รับอนุญาตเป็นการป้องกันไหมเอส
เป็นครับ
อ่าเป็น อ่าพี่ไม้อยู่ใกล้ๆ อ่าข้อสามพี่ไม้นัดพบคนแปลกหน้าทางอินเทอร์เน็ตเพื่อทำความรู้จักเป็นการป้องกันไหม อ่าไม่เป็นการป้องกันอีกสองข้อใครดี เอามาหนึ่งมามาอยู่ตรงนี้ อ่า หนึ่งมา ข้อสี่นะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ชื่อโรงเรียนรูปภาพเช็คอินสถานที่ตนเองนั่งอยู่ปัจจุบันเป็นการป้องกันไหม
ไม่
อ่าไม่เป็นข้อสุดท้ายผู้หญิงเลยบาทพี่ใหม่มาพี่ใหม่ พี่ใหม่สอง โชว์ตัวหน้ากล้องหน่อย เอาข้อสุดท้ายเลยมา ข้อสุดท้าย หลังจากใช้งานไม่ต้องออกจากระบบ เมื่อเข้าใช้งานครั้งต่อไปจะไม่เสียเวลา ก็คือเราใช้งาน Facebook เนี่ย เราควรออกจากระบบไหม อ่าไม่ควรทำไมอ่ะ เพื่อครั้งต่อไปจะไม่เสียเวลาจริงไหม จริงไหมพี่ใหม่ ไม่ อ่า ไปเชิญนั่ง อ่ะ ทุกคนก็นั่งทำงาน นั่งทำงานให้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
อุ้ยผิด
อ่า ระหว่างนี้ครูจะให้ทำงานให้เสร็จเรียบร้อย เขียนชื่อให้เรียบร้อย ใครที่ยังไม่เขียนชื่อ อ่ะ ใครเสร็จแล้วมาต่อแถวเริ่มส่งงานได้